ใครที่ชอบกินฟัวกรานะเซฟคลิปนี้ด่วนๆเลย ก็ไปเจอมาแล้วแจกพิกัดร้านที่ให้ชิ้นใหญ่ๆฉ่ำๆพร้อมอุนางิหอมๆแบบนี้ แล้วตอนนี้กำลังมีโปรลด หนึ่งร้อย บาทแถมเป๊ปซี่ด้วยทุกคน วันนี้ก็มาที่ร้านนี้เลย Tairyo sushi สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ตอนนี้เขากำลังมีเมนูพิเศษคือ Foie Gras Meshi ทุกคนเป็นเมนูฟัวกราแบบพรีเมียมแบบล้นๆแบบนี้เลย วันนี้ก็สั่งมาลองเป็น สอง ตัวนี้เลย เริ่มที่เมนูแรกแซลมอน Foie Gras Meshi เขาให้แซลมอนมาเยอะมาก แล้วก็ top มาด้วยชิ้นฟัวกราใหญ่ๆ burn มาแบบหอมๆราดซอสหน้าตาน่ากินมาก ให้ดูตัวฟัวกราทุกคน burn มาแบบความสุกกำลังดีข้างในมีความชุ่มฉ่ำสีชมพู เนื้อเนียนนุ่ม creamy หอมเอกลักษณ์สุดๆเลยอันนี้ละมุนใจมาก ตัวแซลมอนก็ดีเข้ากับซอสเทริยากิมากเลย ตอนนี้ถ้าซื้อเมนูฟัวกราเขามีโปรด้วยทุกคนต่อแรกลดไปเลยส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ต่อที่ สอง ฟรีเป๊ปซี่อย่างนี้ด้วยทุกคนขอบอกว่าเป๊ปซี่เนี่ยกินกับข้าวด้งแบบนี้แล้วอร่อยขึ้นจริงๆนะฟัวกราหอมๆมันๆนัวๆเนี่ยกินกับเป๊ปซี่โอ้โหซ่าๆนะเข้ากันมากเลย อีกเมนูที่ก๊อฟสั่งมาจะเป็นอูนางิ Foie Gras Meshi ทุกคนให้ชิ้นปลาอูนางิใหญ่ๆแบบนี้เลยนะราดซอสแล้วก็ burn มาหอมๆให้มาพูนแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ไม่พลาดกับชิ้นฟัวกราแบบฉ่ำๆแบบนี้ บอกเลยนะทุกองค์ประกอบในชามนี้เข้ากันแบบลงตัวมาก ใครที่เป็นทั้งสายอูนางิแล้วก็ฟัวกรานะโอ้โหชามนี้ฟินน้ำตาไหลแน่นอน ปิดจบมื้อด้วยนี่เลยเป๊ปซี่เย็นๆซ่าๆสดชื่นทำให้อาหารมื้อนี้อร่อยขึ้นไปแบบคูณสองคูณสามเลย
มื้อนี้อร่อยซ่าเต็มที่เป๊ปซี่
เลย
ใครชอบฟัวกรานะบอกเลยร้านนี้ต้องจัดแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ห้ามพลาดเลยที่ร้าน Tairyo sushi ทุกคนไปลองกันนะ